เฮ้ย
มาอีกหน่อยมาอีกหน่อย
มองอะไรอยู่
อีกนิดโอเคโอเค
มองอะไรอยู่พอแล้ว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 โอเคโอเค
เก่งมาก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุ ยิ้มแพรครับ อายุ6 ขวบครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ ชื่อเล่นผมชื่อจอนครับ
ชื่อจอเหรอ
ชื่อน้องจอนเหรอครับ
จอนมากับใครลูกวันนี้
มากับแม่กับยายครับ
อ๋อแล้ว นี่เมื่อเช้ากินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วครับ
กินกี่จานครับ
2ครับ
สองเลยเหรอ
ครูถามนิดนึงหนักเท่าไหร่รู้ไหมลูก
จำไม่ได้ครับ
<laughs> ชอบกินใช่ไหม
ชอบกินอะไรที่สุดครับ
ไข่ครับ
ไข่นี่ไข่ต้มไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวหรือไข่ตุ๋นหรือไข่อะไรก็ได้ขอให้เป็นไข่
ไข่ดาวครับ
ไข่ดาว
แล้ววันนี้น้องจอนจะมาโชว์ความสามารถอะไรครับ
ปั้นดินน้ำมันครับ
ปั้นดินน้ำมันแล้วหนูไปเริ่มปั้นได้ยังไงอะลูกใครสอนหนูคะ
พ่อครับ
พ่อ ชอบตัวอะไรที่สุด
ส่วนมาก
พระพิฆเนศครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ปั้นเป็นพระพิฆเนศเลยเหรอ
ครับ
เรานึกว่าปั้นเป็นตุ๊กตุนแบบว่า
ใช่เหรอ เป็นงูเป็นหมีเป็นควายยีราฟอะไรเงี้ย
งูเราปั้นเป็นงูง่ายมากเลย นี่เคยคิดไหมลูกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักปั้นครับ
โอ้
นักปั้น
นี่ คิดตั้งแต่6 ขวบเลย
โหไมเคิลแองเจโลกับชาติมาเกิดที่บ้านเรา
เขาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นักปั้นอาจจะเป็นแบบคุณเอสุภชัยก็ได้
อ๋อ
ปั้นดาราเห
ปั้น
ปั้นดารา
รอ
ดารา
ไม่น่าใช่ไม่
เฮ้อ
น้องเขาไม่ยิ้มกับกูเลย
น่าใช่
เขาไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อ่ะจอนครับวันนี้มารายการซุปเปอร์เทนแล้วความฝันอยากได้อะไรครับ
ดินเหนียวครับ
ดินเหนียว
ครับ
เพราะอะไรลูกอยากได้ดินเหนียว
เขาไปปั้นพระพิฆเนศครับ
โอ
โอ้นี่เขายึดทางนี้เลย
้ โห
อ่ะ
มาพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ จอห์นครับ ปกติเราเป็นคนยิ้มบ่อยไหมลูก
ไม่ค่อยบ่อยมากครับ
ไม่ค่อยบ่อย
วันนี้พอจะยิ้มโชว์ได้ไหมลูกพอนับ1 2 3เรายิ้มนะพอ3เรายิ้มเลยนะ1 2 3
ยิ้มมุมปากไปด้วย
ครับท่านคณะกรรมการครับเดี๋ยวจะทราบเหตุผลว่าทำไมเราถึงเชิญน้องจอนมาซูเปอร์เท็นนะครับทีมงานครับขอผลงานน้องจอนด้วยครับ
มือทรงใช่เลย
จอนลูกชิ้นไหนใช้เวลาในการปั้นนานสุดลูก
อันนี้
ชิ้นนี้ใช่ไหมลูกขออนุญาตจับนะลูกนะ นี่คืออะไรลูก
พระครับ
ใช้เวลานานขนาดไหนครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ท่านคณะกรรมการครับ งานชุดเนี่ยครับเป็นงานที่น้องจอนเขาปั้น แต่ ชิ้นงานที่ทำให้ซูเปอร์เทนตื่นเต้นและอยากเจอตัวจริงของน้องจอนนะครับ ชิ้นงานนั้นได้สูญสลายไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
ลายๆไปแล้ว
ด้วยเวลาผ่านไปครับมันเป็นดินน้ำมันนะครับแต่เราโชคดีครับมีการบันทึกภาพไว้ผลงานน้องจอนเดี๋ยวจอนอธิบายนะลูกนะ อยู่ในภาพด้านนี้ครับ นี่ครับ
อุ้ยพระพิฆเนศ
จอนครับ นี่คืออะไรครับ
แม่พระแม่อุมาป่ะ
เจ้าแม่กาลี
เจ้าแม่กาลีครับ
เออเจ้าแม่อุมากาลีไงเป็นอีกภาพนึง
นี่คือเด็ก6 ขวบ เด็ก6 ขวบนี่คือสามารถปั้นงานได้ขนาดนี้นี่คือความพิเศษมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโจทย์บางอย่างให้จอนได้แสดงความสามารถ มาแล้วครับ ท่านคณะกรรมการครับโจทย์นี้ให้ทั้ง3ท่านเลือกเลยว่าอยากให้น้องผมปั้นอะไรปั้นได้หมด
เอาแบบเป็นสัตว์ป่าดีกว่าสัตว์ป่า
สัตว์ก่อนไหม
จอนครับ ปั้นเป็นสัตว์ได้ไหมลูก
ได้
รายการขอตั้งเงื่อนไขนิดเดียวว่าให้จอนปั้นให้เสร็จภายในเวลา3 นาทีลูก พร้อมไหมครับ จอนเริ่มครับ โอ้รู้เลยหนูปั้นอะไรหนูปั้นแมวใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ครับ
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่ครับ
ช้าง
ช้าง
ใช่
นี่ปั้นส่วนงวงก่อนนะครับมาแล้วครับงวง นี่น่าจะเป็นส่วนลำตัว
เฮ้ยเอามาประกบแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
รู้เลยอ่ะ
โอ้
สีขาวนี่น่าจะเป็นงานะลูกนะ
ตาก่อน
อ๋อเป็นตาก่อนตาก่อน อ๋อนี่เติม รายละเอียดนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยจินตนาการล้วนๆนะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับโอ้โห จอนครับเดี๋ยวเรามีโจทย์ท้าทายความสามารถจอน ให้ปั้นแบบโจทย์ยากๆท่านคณะกรรมการครับ เราพูดอยู่เสมอว่างานศิลปะเนี่ยไม่ควรมีเงื่อนไขเวลามาเป็นตัวกำหนดหรือว่าจำกัดทีมงานได้ท้าทายน้องจอนให้สร้างสรรค์งานศิลปะ
ครับ
งานปั้นโดยที่ไม่ กำหนดระยะเวลาและจอนได้ทำภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วจอนครับเดี๋ยวจะขอเชิญจอนไปชมภาพภารกิจได้ไหมครับ น้องผมเริ่มมีอาการง่วง
เริ่ม <laughs> อยากนอนกลางวันแล้ว
จอนครับยิงฉุบหน่อยไหม ยิงฉุบหน่อยไหม
เอาแล้วพอยิงฉุบแล้วมาเลย
เป่า ยิง ฉุบ เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบโอ้ย โอ้โห
ดักดักดัก
ตื่นยังลูกตื่นแล้วนะไปประจำที่ลูกไป
โอเค
ทางคณะกรรมการครับ
จ้ะ
เรามีโจทย์ที่ท้าทายน้องจอนล่วงหน้าครับ ทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ และนี่คือห้องที่เราจะเตรียมให้กับน้องจอนนะครับ นี่คืออุปกรณ์ครับ
ดินเหนียวเหรอครับ
ใช้ดินเหนียวครับ
โอ้อุปกรณ์เขาคืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์ในการปั้นครับ มาแล้วครับน้องจอน้
โอ ยเต็มโต๊ะ
จอนปกติเคยปั้นดินเหนียวไหมลูก
เคย
เคยปั้นอยู่นะครับ เราไม่กำหนดโจทย์ให้เขาครับเขาอยากปั้นอะไรให้เขาปั้นเต็มที่ครับ นี่คือเป็นโครงครับ สปีดความเร็ว20เท่าครับ อ๋อนี่คือข้างในครับให้เขาสามารถอยู่ตัวครับ
เฮ้ย
นี่คือเด็ก6ขวบครับ กับงานปั้นครับ นี่คือขึ้นฐานนะครับยังเดาไม่ออกนะครับว่าจะปั้นอะไรนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สปีด20เท่านี่ก็ไปเร็วมากโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
ชัดละ
รู้เลยครับ
หน่อยๆแล้วหน่อยๆแล้ว
อ๋อ
โอ้โห มือของเด็ก6ขวบครับ โอ้โหนี่คือใบหน้าที่มุ่งมั่นของศิลปินของเราครับ6ขวบครับน้องจอนครับ ท่านคณะกรรมการครับ เด็ก6ขวบคนนี้
ครับ
ใช้เวลาสร้างสรรค์งานศิลปะชิ้นนี้โดยไม่มีแบบครับ ใช้เวลารวมกัน7ชั่วโมง
เฮ้ย
ชิ้นงานที่น้อง จอนสร้างสรรค์ออกมาจะเป็นอย่างไร
ครับ
ทีมงานครับขอผลงาน7ชั่วโมงของเด็ก6ขวบคนนี้ครับ
เฮ้ย
ผลงานการสร้างสรรค์โดยไม่มีแบบนะครับ เป็นงานปั้นจากจินตนาการของน้องจอนครับ ผลงานที่ได้ก็คืองานชิ้นนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย โห
เฮ้ย
Amazing อะ จริงเหรอเนี่ย
แล้ว balance ได้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยสมดุลได้ใช่
เรามาดูฝีมือของน้องจอนเด็กอนุบาลวัย6ขวบ ว่าตลอดระยะเวลา 7 ชั่วโมงในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ เขาต้องใช้ทักษะขนาดไหน และที่สำคัญ งานนี้น้องจอนลงมือปั้นโดยที่ไม่ดูแบบเลยล่ะครับ
จอนครับส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าปั้นแล้วยากที่สุดลูก
ส่วนมือกับหัวครับ
ส่วนมือกับส่วนหัวใช่ไหมลูกยากตรงไหนลูก
มือเวลานั้นต้องทำต่อกันครับ
อ๋อต้องมีการต่อแล้วหนูยึดด้วยอะไรลูก
ใช้น้ำดินครับ
ใช้น้ำดินต่อครับเพราะว่าเป็นดิน2ชิ้นใช่ไหมลูก
ครับ
โอ้
นี่คือ
นี่เขา6 ขวบเบอร์จริงเหรอ
เด็กมหัศจรรย์จริงๆครับ ปั้นงานแบบนี้โดยไม่มีแบบครับแล้วปั้นอย่าง มีความสุขตลอดเวลา7ชั่วโมงครับแล้วชิ้นงานที่ออกมาก็อย่างที่เราเห็นครับสุดยอดจริงครับน้องจอนครับสุดยอดมากลูกเก่งมากลูก ท่านคณะกรรมการครับ นี่น่าจะเป็นเด็กที่มีความสามารถด้านปั้นที่อายุน้อยที่สุดที่เราเคยพบและเจอครับทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับน้องจอนครับ
คือเราคุยกันว่ามันน่าแปลกใจมากเลยนะ
ครับ
เด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะสนใจปั้นอะไรตุ๊กตา
อืม
เราตะลึงตั้งแต่พระพุทธรูป
ครับ
แต่เราก็คาดไม่ถึงจริงว่า
ครับ
ชิ้นนี้จะออกมาแบบนี้แล้วทั้งหมดคือออกมาจากในจินตนาการหมดเลย
ครับ
ขอให้จอนทำต่อไปเรื่อยๆนะลูกสิ่งนี้มันทำให้ เรากำลังจะมีศิลปิน ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในแผ่นดินเกิดขึ้นถ้าหนูไม่หยุดนะลูกถ้าหนูไม่หยุดแล้วทำและศึกษาและฝึกไปเรื่อยๆหนูจะสร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราได้อีกมากมายค่ะฝากไว้ด้วยนะลูกนะขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับความฝันของน้องจอนวันนี้คืออยากได้ดินเหนียวไปฝึกปั้นฝึกฝีมือครับ
โอ้ลูก
กูเลย
ทั้ง3ท่านครับ
เก่งขนาดนี้ฝีมือระดับนี้แล้วที่สำคัญเพิ่งอายุ6 ขวบ พัฒนาไปเยอะๆนะครับจอน พวกเรา3 คนเห็นว่าน้องจอนนั้น ผ่านครับ
จอนครับ พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของจอนไปที่พี่ๆเบเกอรี่ตราเลอแปงพี่ๆเขาดีใจมากพอเขาทราบว่าความฝันจอนคืออยากได้ดินเหนียว พี่ๆเขาเลยเตรียมบางสิ่งให้กับจอน จอนอยากชมยังครับ หันไปมองด้านนั้นครับ พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันของน้องจอนครับ น้องจอนเขาอยากได้ดินเหนียวครับ
โอ้โห
โอ้ยสนุกเลย
ว้าว ว้าว
เพลินเลยทีนี้เพลินเลย
จอนพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ความฝันของจอนอยู่ด้านหลังครับหันมามองได้แล้วครับ
โอ้โ
จอนครับนี่ดีใจยังครับ
ดีใจยังอะลูก
ดีใจ
เดี๋ยวขออีกทีแบบหันมาแล้วว้าวนิดหนึ่งได้ไหมลูกว้าวนิดหนึ่งพี่ๆเขาจะได้รู้สึกว่าหนูดีใจนะ
กระโดดด้วยหนึ่งที
อ้าวเอามือปิดตาไว้ หันหลังกลับมามองความฝัน จอน
เขาดีใจสุดแล้วคุณส้ม
ดีใจดีใจแล้วดีใจดูใกล้ๆลูกดูใกล้ๆดูใกล้
ชอบจังเลยว่า
จอนลูกที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะลูกพี่ๆเบเกอรี่ตราเลอแปงบอกว่าดินพวกนี้ลูกเก็บไว้นานๆมันจะแข็งตัวก็เลยตั้งใจว่าจะส่งให้หนูปั้นเล่นทุกเดือน รวม3 ปีครับ
โอ้โห สุดยอด
แล้วมีทุนการศึกษาให้ด้วยเผื่อหนูไปเตรียมหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมในการพัฒนาฝีมืองานปั้นนะครับอีก 8,000 บาท
โอ้
รวมวันนี้นะครับความฝันนี้มอบให้กับอนาคตศิลปินปั้นคนใหม่ของเมืองไทยนะครับรวมมูลค่า 30,000 บาทจากเบเกอรี่ตราเลอแปงครับให้กับน้องจอนครับ ท่านผู้ชมครับนี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วงานปั้นของเราคนใหม่ครับน้องจอนจากนครสวรรค์ครับ
สวัสดีครับ
จอนจะเข็นไหวไหมลูก จะเข็นไหวไหมลูกไหนลองเข็น ปึ
ไหวไหมไหวไหม
๊บไป
เออ
ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะเป็นหนังที่แบบว่าเด็กตัวเล็กๆอ่ะเขารู้ความแล้วแต่ว่าเขายังแสดงออกแบบเด็กแล้วเขาก็มองว่า
ครับ ใช่
ผู้ใหญ่พวกนี้มาคุยภาษาเด็กอะไรกับเขาผมรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า
เออใช่ จริง
ใช่
อ่ะทำให้เขาสบายใจหน่อย
ใช่ใช่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากนะ
ใช
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่นิสัยนะแต่ชิ้นงานที่ออกมาไม่มีทาง6
่
ขวบ
ไม่มีทาง
โอ้โห
ถ้าในอนาคตนะเขาเป็นศิลปินขึ้นมางานชิ้นนี้เนี่ยต้องแย่งกันเลยนะ
และมากกว่าความฝันที่น้องจอนได้รับ ในวันนี้ยังมีความฝันพิเศษส่งตรงให้กับเพื่อนๆ ที่โรงเรียนของน้องจอนอีกด้วยครับ นั่นก็คือคัพเค้กกล้วยหอมจากเบเกอรี่ตราเลอแปงเพื่อให้น้องจอนและเพื่อนๆ ได้อิ่มอร่อยกันทั้งโรงเรียนเลยครับ